สวัสดีค่ะครัวคุณทรายค่ะวันนี้เราจะมาทำขนมหวานนะคะแบบง่ายๆค่ะสูตรปักษ์ใต้ เมนูนี้คือขนมสาคูนะคะราดกะทิค่ะพอดีป้าก็ส่ง สาคูนะคะมาจากพัทลุงนะคะ เนี่ยอร่อยนะคะของแท้เลยค่ะแล้วก็มี สาคูค่ะแล้วก็น้ำต้มสุกนะคะ หัวกะทิค่ะเราใช้กะทิกล่องค่ะน้ำตาลทรายใบเตยค่ะมีเกลือนะคะมีแค่นี้ค่ะมีไม่กี่อย่างเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ จะเอาหัวกะทินะคะใส่ไปให้หมดเลยค่ะ เราจะทำเป็นน้ำราดสาคูนะคะใส่ไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เปิดแก๊สนะคะไฟอ่อนๆค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็เราจะใส่เกลือลงไปค่ะให้ออกเค็มนิดนึงนะคะกะทิค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวเราสามารถชิมรสชาติได้ค่ะถ้าไม่เค็มนะคะสามารถเติมเกลือลงไปได้นะคะ ให้ออกเค็มนิดนึงนะคะเค็มมันค่ะ เดี๋ยวเราจะเป็นราดบนตัวสาคูค่ะ หัวกะทินะคะเราไม่ต้องเปิดไฟแรงค่ะแล้วก็จะขอชิมรสชาตินิดนึงค่ะให้ออกเค็มมันนะคะไม่ต้องเค็มมากค่ะ โอเคเค็มได้แล้วนะคะเราจะปิดแก๊สแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำสาคูกันต่อค่ะ ค่ะเราทำน้ำราดกะทิของสาคูเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราจะมาต้มน้ำค่ะจะมาต้มสาคูนะคะใส่น้ำลงไปแล้วค่ะเราจะเติมอีกนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะไม่ต้องไฟแรงนะคะ แค่นี้ค่ะเราทำไม่เยอะนะคะแล้วก็ใส่ใบเตยนะคะลงไปเลยค่ะเพื่อให้ทำให้น้ำของหอมนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะเราจะเอาใบเตยขึ้นมาทิ้งเลยนะคะ น้ำหอมมากๆเลยค่ะหอมใบเตย แล้วก็เราจะเอาสาคูนะคะสาคูแท้เลยใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วก็คนๆหน่อยนะคะเดี๋ยวจะเป็นก้อนค่ะ แล้วก็คนนะคะใช้ไฟอ่อนๆค่ะ อย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวจะก้นจะไหม้ค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะเราจะใส่ใบเตยจะใส่สาคูอีกนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ต้องหมั่นคนตลอดนะคะเดี๋ยว จะเป็นก้อนนะคะ เราจะขอเบาแก๊สนิดนึงค่ะ ใครมีน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะสามารถเอามาใส่แทนน้ำเปล่าได้นะคะจะทำให้สาคูหอมหวานค่ะ แล้วก็ เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะเอามาใส่ได้ค่ะ ข้าวโพดอ่อนๆก็มาใส่ด้วยกันได้นะคะ เราไม่มีค่ะไม่ได้ไปตลาดก็เลยเอาเท่าที่มีค่ะทำนะอร่อยเหมือนกันค่ะ ทำให้คนแก่ผู้สูงอายุทานดีนะคะเพราะว่านิ่มแต่อย่าทำหวานมากนะคะทำให้รสชาติพอดีค่ะ นี่เห็นไหมคะสาคูเป็นตาใสๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ กะประมาณได้นะคะชิมได้นะ หากินยากนะคะสาคูแท้นะคะอันนี้จากต้นแท้ๆเลยค่ะป้าจากพัทลุงค่ะเขาส่งมาให้นะส่งมาให้ทานค่ะ ทำไม่ยากเลยค่ะทำง่ายๆอร่อยด้วย สาคูเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอชิมรสชาตินิดนึงค่ะ นี่ทำไม่ยากแต่ขอชิมรสชาตินิดนึงค่ะ ออกหวานนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินกับกะทิหัวกะทิที่เราเคี่ยวไว้นะคะราดบนตัว สาคูค่ะ ค่ะสาคูราดกะทิสูตรปักษ์ใต้เสร็จแล้วนะคะหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะทำไม่ยากนะคะทำง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วยนะคะทานดีมีประโยชน์นะคะสาคูแท้ๆเลยค่ะจากพัทลุงนะคะค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ